ก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณนักเตะนะครับทั้งสองทีมนะครับที่มาสร้างความสุขให้กับคนยะลานะครับแล้วก็วันนี้เป็นนัดแรกที่เราเปิดบ้านต้อนรับนะครับในฤดูกาลนี้ก็ถือว่า นักเตะทุกคนก็พยายามเล่นนะครับพยายามเล่นแล้วก็ยังคิดว่าจะต้องเป็นหน้าที่ของทีมสตาฟโค้ชจะต้องพิจารณาว่าจุดอ่อนจุดบอดตรงไหนสำหรับการแก้ใน นัดต่อๆไปนะครับก็เป็นกำลังใจและขอบคุณนะครับ ทีมเยือนนะครับที่มาสร้างความสุขให้กับชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ขอขอบคุณครับ
อยากให้พูดเกี่ยวกับ งบประมาณกับการทำทีมในฤดูกาลนี้และเป้าหมายของทีมหน่อยครับผม
ยาลอซิตี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราจะไม่มีนักเตะต่างชาติเข้ามาเพราะว่าเราต้องการให้ยาลอเป็น พื้นที่ให้กับ เยาวชนที่มีแสดงมีโอกาสที่จะแสดงฝีมือแสดงฝีไม้ลายมือให้กับ เพื่อสร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองในในในวงในทางกีฬาฟุตบอล แล้วเรามองว่างบประมาณที่เรามีอยู่จำกัดเราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เด็กในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมีโอกาสแสดงฝีมือและก็พัฒนาตนเองและสร้างโอกาสที่ดีๆให้กับคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
อยากฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับกับฤดูกาลนี้
ก็ขอให้เป็นกำลังใจนะครับกับยาลอซิตี้ปีนี้ฤดูกาลนี้ยาลอมาเล่นในสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยพละ จากสำนักวิทยาเขตยะลานะครับก็ขอให้แฟนบอลนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นติดที่ติดตามนะครับยาลอซิตี้ทั้งในเพจและก็ใน Facebook นะครับขอให้กำลังใจและก็ติดตามการเล่นของพวกเราเราจะมุ่งมั่นนะครับสร้างผลงานที่ดีให้กับ ชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดฤดูกาลนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ